สวัสดีค่ะ วิดีโอคลิปนี้จะเป็นการใช้ OCR scan ภาพ ใบกำกับภาษีซื้อสดสินค้า แทนการคีย์ด้วยคน ให้ไปที่แถบเมนูด้านซ้ายมือเลือก ระบบซื้อ เลือกซื้อสด หลังจากนั้นเลือก OCR ที่แถบเมนูสีเหลืองด้านบน กดตรงเพิ่ม กดที่อัปโหลดบิลซื้อที่มีไฟล์รูปเอกสารปิดอยู่ หลังจากนั้นเลือกไฟล์เอกสารใบกำกับภาษีค่ะ เมื่อแนบไฟล์เรียบร้อยแล้ว สังเกตตรงโฟลเดอร์สีเหลืองจะเปิดออก จากนั้นกดบันทึกค่ะ จะเห็นบิลล่าสุดที่เราทำการบันทึกไว้ค่ะ สถานะกำลังดำเนินการหมายความว่าระบบ AI กำลังอ่านข้อมูลอยู่ ให้รอสักครู่ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว สถานะจะเปลี่ยนเป็น Confirm OCR จากนั้นกดเข้าไปที่เอกสาร ทำการตรวจสอบข้อมูลว่าตรงกับที่เราสแกนไปไหม เดือนที่ใช้ภาษีให้เป็นเดือน 12026 ถ้าข้อมูลถูกต้องแล้วให้กดบันทึกค่ะ กลับมาหน้ารายการ OCR สังเกตสถานะเปลี่ยนเป็นการดำเนินงาน ให้กดที่จุด 3 จุดด้านหลังเลือกสร้างเอกสาร เลื่อนลงมาเนื่องจากรายการวันที่ 3 มกราคมชำระด้วยเช็ค จะเลือกวิธีการชำระเป็นเช็ค กดเลือกเช็ค แล้วทำการตรวจสอบให้ละเอียดจากนั้น กดบันทึก เราจะได้เอกสารใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินที่เราทำการสแกน OCR และสังเกตสถานะจะเปลี่ยนสำเร็จค่ะ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ